สามตัวนี้ออกได้
แม่ทำอะไร
หยิบออก
ตัวนี้สุกแล้วเพราะมันแห้งไป
ซื้อให้ใคร
ให้ตา
อันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ตาฝรั่ง
นี่ก็ได้แล้วเนี่ย
พ่อลูกทำอะไรกันคะ
ซักผ้าครับ
ใช้ผงใช้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไรคะ
เรียนเฮี้ยนหน่อย
ปาล์มบีฟ
ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมคะ
กินไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช้เมียอย่างเดียว
ลูกชายมีหน้าที่อะไรลูก
ยืนดูเขาเข้ามาอย่างนั้นแหละเข้ามาถ่ายรูป
เอ็นดูหึงเลย
Ja.
ภาษาไทยว่าอะไร
Tippa
วะ
Tippa
What the hell?
Det är den där fisken där borta. Mm. Mm. Vad gör du då?
ทัพพีนะ
Jag filmar.
แม่เอาทัพพีมาดิดูทัพพีดิ
Jag är chef.
หางขาดหมดแล้วเห็นไหม
Jag styr
Okej.
det här området.
อ่ะสวย
Okej, vad, vad gör vi idag då?
เราลืมเอาเกลือแบบ
Idag
ใช่หมักแล้ว
vi, vi picknick
เรามีน้ำจิ้ม
Okej.
utomhus en gång om året.
Okej.
ต้องเผา
Hela familj.
นี่เลย
Okej, men jag tror att elden börjar slockna, jag måste kasta in.
เกล็ดเกลือเพราะว่าต้องเหล็กที่เลยเผาอย่างนี้ไม่ได้ช่วยอะไร
Nej. Sluta!
เขาจะเผาเกลือบนเมืองไทยไง
Oh, vi borde kasta så här, ลงที่แบบเอาฟอยล์อย่างเงี้ยใช่ไหมเรา kasta i elden bara. Eller hur?
เอาเข้าเอาหู้นี่แหละ Tycker du om sol?
Jag är jättesöta.
Titta in lite. Det är bra att få lite sol.
อันนี้มาม่าจะเอา